<laughs> บีบหลายมันสิโป๊ะ มันสิแบบเวอร์เกิน
แม่น
ผมเห็นหลายคนอยู่เด้
แขนบ่เป็นขา
<laughs> ส่วนมากสิผู้หญิงนี่ล่ะ ผู้หญิงเลยล่ะ
อิหยังของพี่
แบบ
แขนบ่เป็นขา
เฮาเห็นตัวจริง
สายเปียก
เฮาเห็นตัวจริงกับผู้งามอยู่เด้ บัดหาไปลงรูปแล้วคือแบบแปลกประหลาดเลยแหม
นี่ๆๆ บูลลี่เขาอีกแล้ว
บ่แม่นแบบหน้ามันแหลมเกินไป มันก็งามอยู่แหละ แต่ว่ามันเป็นคือจั่งการ์ตูน เป็นคือหยังไปเลย มันบ่คือคน สวัสดีครับน้องฮักแพง น้องฮักแพงนี่นี่ ถ่ายแล้วครับ เอาคืออีหลีเด้ นั่น อันนี้ก็คือคือกัน <laughs> คือจั่งฮักแพง แสดงว่าพี่แบงค์แต่งให้ไผก็สิเป็นทรงแนวนี้เด้นี่ แม่นบ่ เป็นสไตล์เด้ อ๋อ มื้อนี้
มันอยู่นำหน้าเขานำแหละ หน้าเขางาม
อ๋อ
หน้าเขางามมันก็เลยงาม
หน้างาม
เขาแต่งประมาณหนึ่ง แต่งรูปประมาณสอง
อันนี้ก็งามอยู่แล้วเด้นี่ บัดนี้ถ่ายรูปแล้วแล้ว ถ่ายแล้วก็บ่แล้วเด้ ก็ต้องไปบีบกรามเขาครับ
ผู้ใดสิไปหล่อคือเจ้า พูดไปนั่งใกล้ๆ อยู่นี่มีแต่คนขี้ร้าย
เอาใหม่ก่อนนะ
โอ้ยกะสิถ่ายไกลโพด โทรศัพท์บ่มีคลื่น
ปลอมมากเลยอะ
มีอยู่แต่ว่ามันช้า
บ่มีเลยค่ะ บ่มีเลยค่ะ นี่ นี่
บ่ฮู้ว่าวันทูคอเล่นได้บ่ แต่ว่าผมใช้ทรูนะครับ ทรูช้า ช้ามากเลยแหละตอนนี้ <coughs> คลิปนี้ขอกล่าวขอบคุณฮะ
ไปแล้วติ
บ่ครับ บ่ทันได้ฮอดเวลา เหลือดนอยู่ ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เปิด ฮะ มื้อวาน 26 มื้อนี้ 27 มื้ออื่น 28 คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้คนติดตาม 6,000 6,000 เท่าใดวะ 6,000 นิดๆครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ ตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับพี่น้อง เพิ่งเปิดได้มื้อนี้ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ถือใส่กระจกแล้วก็เว้า
เอ้า มันกลับกล้องมาถ่ายหน้าเจ้าของบ่ได้นี่ <laughs> ตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ สิได้อยู่ดอกเดือนละ20 บาท 30 บาทผมคิดว่า แล้วแต่ยอดวิวนะครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งหลายก็ได้ตามนั้นนะครับ พี่น้องมาเบิ่งน้อยก็เช่นนั้นล่ะ น่าจะได้ค่าลูกชิ้นอยู่ดอกแต่ละเดือน เทื่อละ20 บาท 10 บาท
โอ้ยมันซ่อนเลยเนาะ
นี่แหล้วของพี่แบงค์นี่เราสิได้หลายเนาะ
ได้หลายอีก
ยอด วิวเพิ่นดีเด้วิวแต่ละคลิปบ่แม่นเป็นหมื่นหมื่น
บ่เคยเช็คเลยเด้
นั่น ผมเคยเข้าไปเบิ่งช่องพี่แบงค์อยู่เทื่อหนึ่งยอดวิวดีอยู่เดะ
เบิ่งให้แหน่
บ่แม่นคลิปละหมื่นกว่าหมื่นกว่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ แม่นบ่
บ่เคยเช็คเลยเด้
บ่
มีแต่ลงไว้แล้วก็หลับ
คนตามเท่าใดล่ะครับ
นั่น ตอบบ่ได้เด้นี่ เข้าไปเบิ่งก่อน
6,000บ่แม่น
ไม่ถึงนะ ไม่ถึง
เหรอ
คิดว่าคาดว่า จักสิเบิ่งจั่งใดเบิ่งแหน่
<laughs>
เน็ตก็บ่มี
เนช <laughs>
นี่ล่ะนี่ สิไปเบิ่งอิหยังได้
มีปะ มีเน็ตปะ
ฮือ ศูนย์อยู่นี่
เอาคือนอนคักเลย
ของผมได้อยู่แต่ว่ามันช้าแรง
ผู้น้องก็ตุ่มเอิกนอนผู้อ้ายก็ทายเอาว่าซั่น
อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็สิลงมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะคลิปนี้ ตอน
มันเบิ่งบ่ได้แม่เฒ่า มันหมุนแหม
เออเบิ่งบ่ได้อีหลี
ประมาณ5,000นิดๆน่ะบ่ฮอด6,000น่ะ
อ๋อ 5,000
5,200หมดหรือจั่งใดประมาณนี้
มันแล้วแต่ช่วงเดะลางช่วงก็ขึ้นปื๊ดๆๆแล้วก็แบบช้าลงแบบ
เออ
แทบบ่มีคนตามเลย
บัดสิดีดก็ดีดขึ้นคักแน่
แม่นบัดสิดีดก็มาดีดขึ้นนะมันเป็นจั่งซี้แบบ
พี่แบงค์หนูหากิ๊บไม่เจอ
มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
กิบเป็นหยังอีก
นี่กิ๊บในหัวนี่มันหาบ่เจอมันสิถอดออก ปักไว้หยังดอกหลายแต่คร้านถอด บ่คร้านเฮ็ดได้บ่
ตอนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิลงพรุ่งนี้เช้านะครับ หวังว่าดนตรีในตลกคือสิบ่มีลิขสิทธิ์ดอกเนาะ ป๊าดแบบงามแต่งแล้วแหม <laughs> งามอีหลี
แล้วแต่งข่อยก็งาม
อิหยังเกาะ <laughs> อิหยังเกาะ
บ่ทันแต่งข่อยก็งาม
บ่แต่งข่อยก็งาม ก็งามอยู่เดะล่ะ บ่ทันได้ว่าขี้ฮ้ายจักเทื่อเดะล่ะ
สาธุ
ไผสิมาว่าน้องว่านุ่งอยู่หั่น เขาก็ว่างามหั่นล่ะ บ่งามเขาก็ต้องเว้าว่างาม
งามบ่งามก็ฮักหนูเด้พี่แบงค์
ก็งามหั่นล่ะเนาะ
เออ
ว่าจั่งใดเนาะ เบิ่งอุดมสมบูรณ์ แย่งกับหมู่กิน
โอ้โห
งามบ่งามเนาะ แต่เฮาจริงใจ กะสิปิ้นถ่ายคักกล้องนั่น
เอา บ่อยากถ่ายโตปานใด อยากถ่ายแต่คอกับหัวก็พอแล้ว <coughs> เดี๋ยวมันสิดูบ่ดี เพราะว่าใส่สิ้นอยู่
มันหาที่บ่เห็นเนี่ย พี่แบงค์ก็หาให้หนูสิบัดทีนี้
อย่าฟ้าว เห็นรูปก่อน
โอ้ จักสิว่าหยังดอก คือนานฮอด 8 นาที
หาพ่อบ่ หาเบิ่ง
หาอิหยัง
หากิ๊บ
กิ๊บอยู่ไส ก็นี่เด้กิ๊บ นี่บ่ หม่องนี่บ่
เห็นบ่ล่ะ
เป็นหยัง
ก็สิถอดลงไปแหม มันหากิ๊บบ่เห็น
เอานี่เด้กิ๊บ เบิ่ง เบิ่ง สิถอดให้
อย่าถอดแฮงนะ มันสิหลุด
ไปตำบักหุ่ง ไปตำบักหุ่ง
ปักไว้หยังหลายตัวจังกว่า
เอาละครับผม ได้เวลา เวลาเบิด เบิดเวลาแล้ว วันนี้ก็สิขอลาพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เข้ามาเบิ่งหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ